ไอ้จ๊อบปีใหม่เป็นไงปีใหม่
ดีพี่ดี
ไอ้
ดี
ที่อ้วกบนเวทีฮะ
เออเอออ้วกเวทีนี่เรา
เสียดายนิดเดียวน่าจะพุ่งให้ไกลกว่านั้น
อ๋ อเข้าใจแล้วว่าทำไมโพไอซ์สะดุด เพราะว่าเราลงเวทีแล้วก็โพไอซ์ก็สะดุดเหมือนกัน
พุ่งให้ไปไกลกว่านั้นหน่อยหนึ่งพุ่งไปนิดเดียว
แล้วเหมือนเจเจไปไปไปเช็ดป่ะ
ใช่ใช่พี่แต่ดีนะข้างเวทีนี่แฟนคลับไม่เห็น
ไม่แต่เจแต่เจถอดเสื้อเช็ดเลยใช่ป่ะ
นั่นน่ะพี่จำได้พี่จำได้
บาสนอนทับอ้วกนี่
พี่ลงไปท่าไอ้ท่า body surf ป่ะ
ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นธรรมเนียมของทุกๆปีที่เราจะมานั่งรวมตัวกันเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของปีที่ผ่านมา
คอนเสิร์ตเอ้าพี่
Four Minutes อ๋อ
ไง
Four Minutes
ที่มีพี่หล่อๆยืนเต้นเนี่ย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 เกิด
กูเต้นท่านั้นด้วยเหรอ
ใครในนี้น่ารักสุดสำหรับหนู
ตอบพี่ใหม่
เอากลายเป็นพิธีกรเฉยเลย
จริงๆน้องเขาเป็นสตันท์มาก่อนนะ
สตันแมนเหรอพี่
ครับ ครับ พี่ทำไมทำงั้นน่ะ
ไม่ใช่ครับรูปมันไม่สา
โอ้โห